สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาทำกุญแจรถมิตซูบิชิสตราด้านะครับ ลูกค้าโดนงัดบ้านนะครับ โดนขโมยกุญแจรถไปนะครับ ลูกค้าไม่ต้องการให้กุญแจรถที่เคยมีทั้งหมดนะครับนำกลับมาไขรถคันนี้ได้นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าสลับเขี้ยวกุญแจใหม่รอบคันนะครับ อันนี้เป็นเบ้ากุญแจประตูซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการถอดสวิตช์สตาร์ทนะครับ ออกมาเรียงเขี้ยวใหม่นะครับ เดี๋ยวทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมาทดสอบให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ครับทดสอบนะครับ หลังจากประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นกุญแจดอกเก่านะครับ เมื่อนำมาไขนะครับ จะไม่สามารถที่จะบิดไขสตาร์ทได้นะครับเพราะเบ้ากุญแจสตาร์ทโดนเรียงเขี้ยวใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นกุญแจดอกใหม่นะครับ เป็นเขี้ยวใหม่ทั้งหมดนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับทำกุญแจรถหายไม่ต้องการให้ดอกกุญแจเก่านำกลับมาไขได้นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ 0826166655 นะครับ บริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ